ในกองทุน Long Term Care นะคะที่เราได้รับอุดหนุนเงินจากสปสช.เนี่ยตรงนี้เป็น กำลังใจที่ดีเนาะของในท้องถิ่นที่เห็นว่าสปสช.เนี่ยก็ไม่ได้ทอดทิ้งหน่วยงานของรัฐก็ไม่ได้ทอดทิ้งคือเราช่วยเหลือกันเนาะมีงบประมาณตรงนี้มา แล้วก็มีการสร้าง บุคลากรเพื่อที่จะมารองรับการขับเคลื่อนก็คือ ส่งบุคลากรไปอบรม Care Manager เนาะส่งอสม.ซึ่งมีความรู้พื้นฐานในเรื่องของสุขภาพ ไปอบรม Caregiver และตรงนี้มาสร้างเป็นเครือข่ายที่จะขับเคลื่อนงานนะคะตอนนี้ศูนย์ผู้สูงอายุของเทศบาลพนมเนี่ยเรามีการกิจกรรมการเรียนการสอนเนี่ย ทุกวันศุกร์ซึ่งอันนี้มีมานานหลายปีแล้วและกองทุนเนี่ยได้เข้าไปอุดหนุนเกี่ยวกับงบประมาณในโครงการ ขยับกายสบายชีวาของชมรมผู้สูงอายุนะคะซึ่งตอนนี้มีสมาชิก 4-50 คนกองทุนเนี่ยพา คณะกรรมการไปศึกษาดูงานไปเขาเรียกว่าพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการนะคะแล้วก็ไปเจอในเรื่องของ ดนตรี บำบัดเนาะดนตรีสันทนาการ ชนิดหนึ่งก็คืออังกะลุง อันนี้เขาเห็นด้วยก็เลยมีการ จัดหาชุดอังกะลุงจนตอนนี้ก่อเกิดเป็น นวัตกรรมนะคะกิจกรรมการเล่นอังกะลุงแล้วงานขับเคลื่อนผู้สูงอายุนอกจากในตัวของชมรมเนี่ย เราก็ยังมี การลงไปเยี่ยมบ้านนะคะให้ Caregiver ลงไปดูแลผู้สูงอายุที่ติดบ้านติดเตียงซึ่งอันนี้เรามีโครงการ ที่อยู่ในแผนกองทุนมาอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของเทศบาลตำบลพนมสารคามนะคะในเรื่องของธนาคารกายอุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะครบ นะคะแล้วก็ผู้ป่วยที่มีความต้องการเนี่ยก็ไม่ได้ขาดแคลนอุปกรณ์นะคะแล้วก็มีการ พยายามทำให้มันเกิดความยั่งยืน ต่อเนื่องแล้วก็เพียงพอต่อความต้องการของผู้สูงอายุที่จำเป็นต้องใช้ นะคะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุค่ะ
ต้องชื่นชมท่านนายกนะคะ ท่านผอ.กองสาธารณสุขที่เห็นด้วยกับการที่นำข้อมูลเข้ามาไม่ได้แต่เข้าไปมีส่วนร่วมในการพิจารณาโครงการในเรื่องสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรค แต่เราทำมากกว่านั้นนะคะ เป็นตัวเชื่อม เป็นตัวที่ทำให้เกิดในพื้นที่อย่างล่าสุดค่ะ เราก็มีการอบรมวงเล็บ7ทั้งจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ท่าน นายแพทย์อภิชาติรอดสมก็มาเปิดนะคะ แล้วก็ดร.
ดุสิตนะคะก็มานะคะซึ่งหลายๆท่านเนี่ยรู้แล้วรวมถึงวิทยากรที่มาจากเขตด้วยเรากำลังจะทำให้เป็น8ริ้วโมเดลฉะเชิงเทราเราได้มีกองทุนฟื้นฟูจังหวัดขึ้นนะคะเรามีกายอุปกรณ์ที่เราเชื่อมกับตราดนะคะคุณเอที่เข้ามาช่วยเราในการที่ซ่อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวีลแชร์ที่ยางมันพังหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะต้องขอบคุณสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะรวมถึงสำนักงานหลักประกันสุขภาพเขต 6 ระยองแล้วก็ท้องถิ่นนะคะทุกท้องถิ่นในจังหวัดรวมถึงท่านนายกต้องถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้นค่ะขอบคุณมากค่ะ
สำหรับกองทุนกปท.ที่ดูแล ในเรื่องของกองทุนสุขภาพระดับตำบลนะครับเรียกกองทุนตำบลกองทุน Long Term Care ดูแลผู้สูงอายุระยะยาวหรือกองทุนฟื้นฟูเนี่ย ทั่วประเทศขณะนี้เรามีสิ่งดีๆมากมายนะครับที่เป็นตัวอย่างดีๆไม่ว่าจะเป็นที่ นครสวรรค์นะครับที่มีความร่วมมือของบ้านวัดโรงเรียนความร่วมมือขององค์กรชุมชน ที่มาช่วยกันในการใช้เงินกองทุนในการฟื้นฟูผู้สูงอายุผู้พิการในชุมชนนะครับ ไปที่จังหวัดชลบุรีก็มีศูนย์พลูตาหลวงเดย์แคร์นะครับสามารถที่จะดูแลผู้สูงอายุ ทั้งในชุมชนฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุผู้พิการ และขณะนี้กำลังร่วมมือกับกองทุนฟื้นฟูของจังหวัดในการดึง งบประมาณจากกองทุนจังหวัดมาร่วมด้วยผ่านทางกองทุน ฟื้นฟูกลุ่มสาธุที่สัตหีบนะครับของจังหวัดชลบุรีตัวอย่างเหล่านี้เป็นการใช้เงินกองทุนตำบล กองทุนดูแลผู้สูงอายุระยะพึ่งพิงระยะยาวแล้วก็ กองทุนฟื้นฟูจังหวัดที่ดูแลผู้พิการผู้สูงอายุเนี่ยผมคิดว่ามีตัวอย่างดีๆหลายๆที่นะครับทุกกองทุนในประเทศสามารถใช้กองทุนนี้ในการดูแลผู้ป่วยโควิดจัดการเรื่องอาหารจัดการเรื่องการดูแล ในชุมชนดูแลที่บ้านจะเห็นได้ว่า3กองทุนนี้ของกปท.เนี่ยทั้งกองทุนตำบลกองทุนดูแลผู้สูงอายุ และกองทุนฟื้นฟูที่จังหวัดสามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ขอให้คนที่ทำงานเนี่ยได้มาร่วมกัน เขียนโครงการร่วมกันพิจารณาและสามารถที่จะเป็นเครือข่ายทำงานด้วยกันได้นะครับก็ถือว่ามีสิ่งดีๆมากมายและติดตามได้จากเพจจาก YouTube ของกปท.นะครับจากข่าวสารทั้งหลายท่านสามารถเรียนรู้ด้วยกันได้ครับขอบคุณครับ